เรียบร้อยครับซ่อมพัดลมอาการไฟไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับอีกอาการหนึ่งก็คือไม่มีแรงนะครับใครสนใจก็ดูในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับช่างเอ๋เช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ จะพา FC ทุกท่านมาซ่อมพัดลมนะครับยี่ห้อวิกเตอร์นะครับอาการยอดฮิตก็คือ เสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์ไฟไม่เข้าเอาลองเสียบดูครับในแบบ เสียบปลั๊กนะครับ เช่นเคยครับบ้านของเราก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ 100% นะครับในการซ่อมนะครับในการดำรงชีวิตนะครับกดเลขหนึ่งนี่หมุนไหม มิดอิ่มซิมนะครับ วัดสายไฟนะครับไม่ขาดนะครับ บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้วัดไว้แล้วนะครับไม่ขาดนะครับ สันนิษฐานว่าเกิดจากอะไรนะครับ ประการแรกนะครับ ถอดปลั๊ก แกะฝาหน้าออก ค่อยๆแง้มนะครับ ทุกอย่าง มันมีสาเหตุนะครับที่ทำให้มันเสียนะครับ มีเหตุและมีผลนะครับทุกงาน ซ่อมหรืองานอะไรก็ช่างนะครับนะครับนี่ครับ อย่าคว่ำหน้านะครับให้ไว้อย่างนี้ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราคว่ำหน้าของลูกค้านี่มันจะเป็นรอยนะครับ อันดับที่สองลองหมุนดูฝืดไหม ฝืดไหม ไม่ฝืดนะครับแสดงว่าแกนไม่ฝืดนะครับ ลองยกดู แกนไม่ฝืดนะครับ สันนิษฐานว่า ฟิวส์อาจจะขาดนะครับหรือไฟสายไฟอาจจะขาดนะครับแกะด้านหลังดูนะครับ แกะฝาหลังนี่ดู เสียงอาจจะแหบไปหน่อยครับช่วงนี้เปิดแอร์เย็นไปหน่อย ยี่ห้อวิกเตอร์ก็คือ น่าจะเป็นของ จีนนะครับ ทุกวันนี้ก็สินค้าก็ เกือบ 100% นะครับของจีนนะครับ ของญี่ปุ่นเกาหลีนี่น้อยมากนะครับช่วงนี้ เช่นเคยนะครับมองด้วยตาเปล่านะครับมองด้วยตาเปล่าแล้วก็ เราจะรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ ตาเปล่าพวกซีสตาร์ทบวมไหม ไม่บวม ไม่บวมนะครับ แกนไม่ฝืด สันนิษฐานเลยว่าเป็นที่ฟิวส์นะครับฟิวส์ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เอา คัตเตอร์ นายช่างเอาคัตเตอร์มา อันนี้ซ่อมแบบไม่แกะนะครับลองไม่แกะดูนะครับ มีไหมคัตเตอร์หรือคีมตัดตัวนั้นก็ได้นะดำๆนะ นะครับตัดนี่ออกนะอย่าให้ถูกขดลวดนะ ค่อยๆตัด ตัดเบานะครับเบาๆ เคลียร์ออกนะครับเคลียร์ออกระวังสายไฟขาดนะครับ ค่อยๆแงะออก แงะออก ทีละเส้นอย่าดึงแรง แงะออกทีละเส้น ตัวนี้ก็จะเป็น ที่พักสายนะครับ
ซื้อมือห้าเลยจ้ะ
อย่าดึงแรง
มีแต่แบบนี้ก็จะ
เห็นไหม ยังไม่เห็นฟิวนะครับยังไม่เห็นฟิว สงสัยจะได้แกะแล้ว ท้ายก็ต้องได้แกะ บูทนะครับฝาครอบด้านหลังนะครับของมอเตอร์ออกนะครับเพื่อในการซ่อมนี้ง่ายนะครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆสาย cable tie ที่รัดกับสายไฟนะครับเรา ควรเหลือไว้นะครับไม่ใช่ตัดหมดนะครับเพื่อป้องกันเวลาเราถอดฝาหลังออกเนี่ยไม่ให้มันขาดนะครับสายไฟขาด เดี๋ยวจะยุ่งยากนะครับ สังเกตดูนะครับ ดู แกนของพัดลมนะครับถ้าใสอย่างนี้นะครับแสดงว่าบูชนี่ ดีอยู่ครับแต่ถ้าเป็นแกนดำนะครับส่วนใหญ่ก็จะบูชก็จะหลวมนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้ฟิวขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับฟิวอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่แหละครับเห็นสายสีขาวๆแล้วครับ นี่ครับฟิวนะครับเห็นแล้วครับเนี่ย ตัวดำๆนี่นะครับ นี่ครับตัวดำๆนะครับเนี่ย นี่ครับ ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่แหละครับเราจะเปลี่ยนฟิวตัวนี้นะครับก่อนอื่นวัดก่อนนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะวัดฟิวนะครับก่อนอื่นนะครับบอก ช่างมือสมัครเล่นนะครับ ตัวแกนนะครับแกนมอเตอร์พัดลมนะครับพยายามเอาน็อตยึดสักตัวหนึ่งครับไม่ให้เขาโยกได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สายทองแดงขาดนะครับเนี่ยยึดไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยแน่น นะครับวัด ตั้งเล้ง ตะเกียงเสียงนะครับวัด หรือความต้านทานก็ได้นะครับสองขาเนี่ยใส่ๆ มีเสียงไหม อะมิเตอร์จี้กันใส่กันดิ แสดงว่าฟิวส์ขาดนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับเดี๋ยว จะลองให้ดูนะครับหลังจากการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยนะครับเป็น thermo fuse นะครับ บางท่านก็อาจจะต่อตรงนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ตอนนี้ก็ หลังจากเปลี่ยนฟิวส์แล้วเราก็จะเก็บสายนะครับที่เรารื้อออกมานะครับ ตอนแรกนึกว่าฟิวส์จะอยู่ในช่วงนี้ไม่ใช่นะครับ ใช้สาย cable tie นะครับหรือสายรัดนะครับรัดเลยนะครับ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สายไฟ ขาดในขณะทำการซ่อมนะครับอีกเส้นหนึ่ง นะครับเป็นคลิปเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆนะครับที่ FC ที่ดูสามารถทำเองได้นะครับนะสำหรับ เคสที่ อยู่เฉยๆพัดลมไม่ทำงานไฟไม่เข้านะครับที่จริงก็ ไฟเข้าอยู่แต่มันฟิวส์มันขาดนะครับก็เลยทำให้ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเคสที่บูทแกนบูทสึกอะไรเดี๋ยวก็จะมาสอน FC ที่ได้ดูนะครับ ช่วงนี้ทำตามอาการ ของแต่ละเครื่องดูก่อนนะครับว่า อันไหนเสียก็ถ่ายทำคลิปนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นการประกอบนะครับขันน็อตนี้ออกจับมือหนึ่งจับนี้ไว้ มือหนึ่งก็จับนี้ไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ทองแดง มีรอยหรือขาดนะครับ ที่จริงทำคนเดียวได้นะครับตอนนี้ เนื่องจากช่างก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคนะครับอันนี้ใส่ฝาท้ายนะครับ นี่ครับการถอดก็ถอดลักษณะนี้นะครับถอดแกน ด้านล่างออกนะครับ ค่อยๆใส่ ดึงสายไฟตัวนี้ ค่อยๆดันเข้าไปโอเค เข้าเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบนะครับหลังจากเปลี่ยนฟิวส์นะครับก็ประกอบนะครับเช็คดูสายไฟเรียบร้อยนะครับนี่ข้อสำคัญนะครับสังเกตดูตอนเราประกอบเนี่ยมือหมุนเนี่ยมันจะฝืดๆนะครับมันจะฝืดเพราะอะไรครับมันไม่ได้ศูนย์นะครับเพื่อนๆเราต้องใช้ค้อนนะครับจะเป็นค้อนเหล็กบางๆหรือค้อนยางนะครับเคาะก่อนนะครับ
ซื้อฮุกเนี่ย
เคาะแรงๆเคาะแรงๆ เคาะให้มันได้ศูนย์สังเกตดูมันก็จะนิ่มนะครับ นี่ครับนี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำการลองนะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ หลังจาก เรา เอาค้อนตีนะครับ เพื่อจะทำให้แกนได้ศูนย์นะครับ เป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะครับ เปิด เลขหนึ่งดูเลขหนึ่งดูก่อน ปึ๊บโอ้หมุนเอื่อยๆเอาเลข3นี่ครับ นี่แหละครับเราสาเหตุจริงๆนะครับทำให้ พัดลมตัวนี้นะครับฟิวส์ขาดนะครับ อาจจะเกิดอีกอาการหนึ่งก็คือ C start นะครับ อาจจะเสียนะครับเนี่ย C start ตัวนี้นะครับ ที่ทำให้ ฟิวส์ขาดได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน C start ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ C ที่แกะออกมานะครับ 1.8 ไมโครฟาราดนะครับ เนื่องจากร้านเรา 1.8 หมดนะครับ เอา 1.5 ลองให้ FC ได้ดูก่อนนะครับว่า มันเกิด ความแตกต่างไหมนะครับ ในการเปลี่ยนตัว C ตัวนี้นะครับ เป็น C 450 โวลต์นะครับ เป็น C ไฟ AC นะครับ ไม่มีขั้วนะครับตัวนี้ เราจะใส่เข้าไป แทนตัวเดิมแล้วก็จะทดลองนะครับ ขนาด 1.5 อาจจะหมุนช้ากว่า standard นะครับทดลองให้ดูนะครับใส่ เปิดเกียร์หนึ่งลองดู เห็นไหมครับ <laughs> ขนาดเกียร์หนึ่งเมื่อกี้ไม่หมุนนะครับ ตอนนี้เกียร์หนึ่งหมุนเร็วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดึงตัวนี้ขึ้น ลองเปิดเกียร์สองนะครับ เกียร์หนึ่งยังเร็วขนาดนี้เกียร์สอง เกียร์สาม เห็นไหมครับ แต่ถ้าใช้ C ค่าเดิมมัน 1.8 นี่จะหมุนปกติเร็วกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้มีอาการอยู่ 2 อย่างคือฟิวส์ขาด อันเนื่องมาจาก C start นะสตาร์ทมอเตอร์พัดลมไม่ได้นะครับ ต้องไปกดที่เลข 3 ถึงจะหมุนนะครับ นี่คืออาการ ยอดฮิตของ พัดลมนะครับ โอเคนะครับ